อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กับโปรแกรม Automatic Mouse and Keyboard เหมือนเดิมนะผม ก็เดี๋ยววันนี้อ่าจะมาแนะนำในส่วนของอ่า listwindow นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆ พี่ๆถามมานะครับว่าสอนจับภาพหลายจอหน่อยครับ แล้วก็ สวัสดีครับ สามารถเลือกเฉพาะจอได้ไหม กรณีเปิดหลายจอนะผม อ่ะ โอเค จัดไปครับผม ลองมาดูว่าได้ไหมนะครับ ว่าสามารถที่จะทำท่าไหนได้บ้างนะผมทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับ เราไปลองดูเลยครับผม ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆเปิดตัวโปรแกรม Automatic Mouse and Keyboard ขึ้นมานะครับ ก็อันดับแรก เดี๋ยวเราจะใช้ตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Toolbox แล้วก็มาเลือกเป็นฟังก์ชันนะครับ แล้วก็หาหาตัว listwindow นะครับ ถ้าเกิดเป็น automatic mouse and keyboard เวอร์ชันใหม่ๆ ให้เพื่อนๆกดพิมพ์ที่คีย์บอร์ดได้เลยนะครับ พิมพ์ว่า list อ่า พิมพ์ว่า list listwindow นะครับผม เนี่ยเขาจะขึ้นมาให้ listwindow นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของอ่าหน้าต่างตัว listwindow นะครับ เขาจะต้องการ window title นะครับเขาบอกว่าเนี่ยเขาต้องการ string window title นะครับ หรือ process นะครับ หรืออีกอันนึงก็อาจจะเป็น string นะครับ โอเค ทีนี้ Windows Title ดูจากไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆเปิดโปรแกรมมาสักตัวหนึ่งนะครับ ที่จะให้เขาหาภาพหรือว่าให้เขาคลิกแบบนี้ครับ จะใช้ตัว calculate แล้วกันนะครับ Windows Title จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ calculate นะครับ แต่ถ้าส่วน class เห็นไหม class มันจะไม่โชว์นะครับ class ไม่โชว์ ทีนี้เดี๋ยววิธีหา class วิธีหา class อ่า Windows class นะมันมันไม่มีใช่ไหมมันมันไม่โชว์ มันโชว์แค่ Windows Title นะครับ ทีนี้ที่จริงผมแนะนำอยากให้ใส่ตัว Windows Class ของตัวเนี้ย ตัวโปรแกรมที่เพื่อนๆอยากจะให้เขาไปแคปภาพหรือว่าให้เขาไปกดอะนะครับ ทีนี้ววิธีดู Windows Class ที่จริงมันมันมีหลายวิธีนะครับ แต่ว่าเราใช้ตัววันนี้เดี๋ยวเราใช้ในส่วนของตัวโปรแกรม Automatic Mouse and Keyboard ทั้งหมดก่อนนะ ทีนี้วิธีดูคลาสให้เพื่อนๆมากดที่ฟังก์ชันนะครับ กดมาที่ฟังก์ชันแล้วก็เลือกเป็นไฟล์ไฟล์ Windows ครับ เลือกเป็นไฟล์ Windows เอ็กซ์ นะผม ทีนี้กดมาที่ไฟล์ Windows นะครับ กดหนึ่งครั้งก็บอกจะให้สามารถใช้ tool ได้นะครับ เลือกไปที่ Pick Windows ครับผม กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเจอ Calculate ของเรานะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆ ทีนี้ให้เพื่อนๆ กดที่ Windows Title นะครับ เอ้ยโทษโทษให้เพื่อนๆดูที่ Windows Title เห็นไหมเขาจะโชว์ว่า class เนี่ยที่ผมบอกว่า Windows Title อยู่ตรงไหนเขาเนี่ยเขาจะชื่อเหมือนกันใช่ไหมครับ Calculator ส่วน class ก็ดูตรงนี้ก็ได้ครับ Application Frame Window นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูแล้วมันพิมพ์ลำบากก็ ตรงนี้เพื่อนๆกดโอเคมาก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น set แล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรแบบผมจะตั้งว่า file window นะ file window ผมจะตั้งว่า file window ครับ สามารถตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะ message box มาดูกันว่าไฟล์ window เขาได้อะไร ไฟล์ window message box มาดูกันครับทุกคนปุ๊บอ่าเขาจะได้เป็น window มาไม่รู้อะไรมั่วๆทุกคน เราไม่ต้องสนใจครับ อันนี้แค่ test test เฉยๆครับทุกคน <laughs> จากนั้นไปหน่อยต่อ จากนั้นเราเราหาตัวแต่ที่จริงเราเราก๊อปตรงนี้เลยก็ได้ทุกคนถ้าเอาง่ายคือ คือถ้าเรา pick window แล้วเราเราก๊อปที่จริงเราก๊อปตรงนี้เลยก็ได้นะ เนี่ยตรงนี้มันมันก็คือคลาสนะครับ มันก็คือคลาสแต่ว่าตรงนี้มันเหมือนมันง่ายไปไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมพามาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งอืมเราให้เขาดูว่าเออเนี่ยคลาสให้เขา get class ออกมาเลยนะครับเผื่อเผื่ออนาคต เพื่อนๆได้ใช้นะครับ ฟังก์ชัน กดมาที่อ่า get get window นะครับ เนี่ยตรงนี้เขาจะมี get window class ออกมาให้เราดูด้วยครับ กดเลือก get window class ตรง window เลือกเป็น file window กดโอเค ตรงนี้ครับตั้งชื่อตัวแปรไป ผมจะตั้งว่า class class window นะครับผมอ่า class window ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ครับ ทีนี้เราดูนะครับ ตัว class ตรงนี้จะตรงกันไหมนะครับ กดเหมือนเดิมฟังก์ชัน message box ครับ ตัวนี้ได้ใช้บ่อยครับทุกคน message box อ่า class window ให้ก็มาดู class window ได้ไหมปุ๊บอ่า application frame window เหมือนกันเลยใช่ไหมครับอ่าทีนี้เราได้คลาสมาแล้ว เราอาจจะไม่ต้องพิมพ์แบบนี้ก็ได้หรือว่าถ้าใครสะดวกก็ก๊อปตรงนี้ไปได้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากพิมพ์ใช้แบบผมก็ได้ใช้เป็นคลาสออกมา ถ้าใครอยากใช้ Windows Title อีกก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวพาไปดูอ่า get เหมือนเดิมนะทุกคน get window นะครับอ่าตัว title อ่ะเขาจะชื่อว่า get window text นะครับเขาจะ get window text ตรง window ตรงนี้คือตัวอะไรครับทุกคน TikTok TikTok ตัวอะไร ตัวอะไร คลาสไหม ไม่ใช่ครับทุกคน ต้องเป็นไฟล์ Windows เหมือนเดิมนะ เพราะว่าตัวตัวฐานเริ่มต้นเราต้องเป็นไฟล์ Windows นะครับ โอเค ตรงนี้ตั้งชื่อตัวแปรเหมือนเดิม ผมจะตั้งว่า title ได้ไหมอ่ะ title window นะครับ title window ทีนี้เหมือนเดิมครับทุกคน message box ครับ ลอง title มาดู title มาดูก่อนว่าเขาได้ค่าอะไรนะครับ ปุ๊บ อ่า calculate เห็นไหมเขาจะได้ calculate ตัวหนึ่งลองคลาสมาดู ปุ๊บ อ่า เราต้องได้สองค่าแล้วรอบนี้ นี่ calculator application นี่ เอาแบบเท่ๆ เอาแบบเท่ๆ string string format ครับทุกคน string format อันนี้ให้ให้ดูเฉยๆนะ ตัวนี้อาจจะไม่ไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าแบบเราเอาไว้ list เอาไว้ list ดูอะไรแบบนี้ครับ อ่า format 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 อืมโอ้อ่าตัวตัวนี้ผมจะตั้งว่า name ผมจะตั้งว่า name ใส่เป็นเป็น s คือมันเป็น string ก็เปอร์เซ็นต์ s และ class ส่วน class จะเป็นเปอร์เซ็นต์ s เหมือนกันครับผม กดโอเคไป ตรง argument นะครับ add add มานะครับ add มา อันแรกของผมจะเป็นตัว name ใช่ไหม ผมก็จะ list ตัว title ออกมาก่อน title อีก argument หนึ่ง insert ออกมาทุกคน เป็น class อ่ะลองดู แล้วก็ตรงนี้เป็น string อันนี้แค่ดูเฉยๆครับทุกคน ตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ แต่ว่าเผื่อเผื่อเอาไปใช้เป็น log ได้ครับทุกคน ผมทำเร็วไปไหมอ่า message box เหมือนเดิม ผมจะ message box string ตัวนี้ออกมานะครับ string โอเค โอเค ตรงนี้ปิดให้หมด และลอง list มาดูปุ๊บ อ่าเขาจะเขาก็จะได้ name cal calculator ใช่ไหม class เป็น application นะครับ อ่า ตัวนี้แบบเอาเอาไว้โชว์ทั้งสองค่าอะไรแบบเนี้ยเนี่ยปุ๊บ name ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ เผื่อเอาไว้เอาไว้ log status ได้ครับ log status คืออะไร log status ตัวนี้ครับทุกคน อ่า log status เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้เราใช้เป็น string มานะตรงนี้กดโอเคไปครับ เป็น false หรือเป็น false นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ให้เขาหน่วงเวลาสัก เพราะหน่วงเวลาหน่อย ถ้าไม่หน่วงเวลาเดี๋ยวเขาจะหายไป กดตรงนี้ก็ได้หน่วงเวลา อ่า อันกด play ดูครับ อ่าเนี่ย log status เขาจะอยู่ด้านล่างเนี้ยเผื่อไว้ไว้ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆเอาไว้ดูเนี่ยล่างด้านล่างขวามือครับผม โอเค ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยสำคัญนะเผื่อเพื่อนๆได้ได้ log นะทีนี้เราได้ตัวคลาสมาแล้วอ่า เราได้หลังจากเราได้คลาสมาแล้ว ทีนี้เราไปใช้ฟังก์ชัน เราจะหาหน้าหน้าหน้าจอแล้วครับตอนนี้ มาที่ฟังก์ชัน แล้วก็มาที่ list อ่า listwindow ครับผม เป็น listwindow นะ จากนั้นมากด เนี่ยให้เพื่อนๆเลือกเลยตรงนี้ เพื่อนๆจะใช้ตัว title ก็ได้ หรือจะใช้เป็น Windows Class ก็ได้ครับผมแต่ว่ามันใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูทั้งสองตัวแล้วกัน ผมใช้ลอง Windows Class ก่อนแล้วกันทุกคน เรามาเราไม่ต้องพิมพ์นะครับ แต่ถ้าเกิดใครก๊อปมาสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะ พิมพ์ว่า application ใช่ไหม แต่ว่าผมผม list มาแล้วไงผมก็จะใช้ตัวตัวแปรไปเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ส่วน process ตรงนี้ปล่อยเป็นค่าว่างได้เลยครับทุกคน ตรงนี้ลบออกนะ ปล่อยเป็นค่าว่างได้เลยครับ ตรงนี้ตั้งชื่อว่า list window listwindow ทีนี้มาดูตรงนี้อีกทีนะครับทุกคน ตรงตัวแปรที่เขา return มาเขาจะเป็นเป็น array นะครับ ตัวแปรที่เขา return มาก็คือเป็น array นะครับ เวลาเราจะเข้าถึงข้อมูลของตัว listwindow เราต้องใช้ตัว array นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอสร้างเพิ่มเพิ่มฟังก์ชันเหมือนเดิมแล้วก็ array นะผม array get เราลอง get size เข้ามาดูก่อนนะว่าเนี่ยหน้าต่างเนี่ยเขาเจอเขาเจอกี่หน้าต่างนะผม array get size เลือกเป็น listwindow อ่า listwindow นะผม ตรงนี้ตั้งตัวแปรว่า get size array get size แล้วกันนะผม นี้ลอง message box มาดูอีกทีนึงครับ ตัวนี้ได้ใช้บ่อยนะทุกคน array get size แล้วก็ปุ๊บลองดู อ่าเขาบอกเขาเจอหนึ่งหน้าต่าง เพราะว่าเนี่ยเราเปิดมาหนึ่งหน้าต่าง ลองเปิดมาอีกหน้าต่างนึง เปิดมาสองมาเลยทุกคน อ่ะ ลอง play ดู ปุ๊บเขาก็จะเจอสามเนี่ย เพราะมันมีสามหน้าต่างใช่ไหมครับ ลองเปิดมาอีกหน้าต่างหนึ่งก็ต้องเจอสี่นะทุกคน อ่า โอเค ก็เจอสี่หน้าต่างก็ถือว่าโอเคนะ สมมุติผมปิดไปสองหน้าต่าง ก็ต้องเจอสองนะผม โอเค ตรงนี้ถือว่าเราทำงานได้แล้วอ่ะ ส่วนทีนี้ถ้าเกิดที่ผมบอกว่าเราใช้คลาสใช่ไหมครับอ่ะถ้าเราใช้ title ได้ไหมใช้ title ผมจะไปใช้ title ก็คือเป็น title ตัวนี้นะอ่ะเราลองเปลี่ยนไปใช้เป็นเออโทษโทษโทษตรงนี้เราปล่อยว่างเลยทุกคน title จะอยู่อันแรกนะ เราเป็นเลือกเป็น title ตรงนี้นะครับทุกคน ตรงนี้จะเป็น Windows Title นะครับ ตรงนี้จะเป็น class ครับผม อันอื่นปล่อยเป็นค่าว่างไปเลยครับ อ่ะลอง play ดูอีกทีหนึ่ง อ่าเขาก็จะได้เหมือนกันใช่ไหมครับ ที่แต่ว่าผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆใช้เป็นตัว class ดีกว่านะผม ใช้เป็นตัว class ดีกว่านะผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร เพราะว่า เพราะว่าบางโปรแกรมอ่ะ เนี่ยอ่ะอย่าง อย่าง Firefox แล้วกัน เนี่ยถ้าเกิด Firefox บางทีอ่ะ Firefox มันจะชื่อหน้าต่างมันจะไม่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนกดมาที่ไฟล์ Windows ตัวนี้นะ แล้วก็ Pick Windows Pick Windows อีกครั้งหนึ่ง refresh ดู เนี่ยสังเกตตัวอ่า Google Firefox ตัวนี้นะครับ Windows Title นะครับ เขาจะชื่อว่า Google Mozilla แล้วก็ Firefox นะครับ ส่วนคลาสอ่ะเขาจะเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เนี่ย Mozilla Windows Class อ่ะถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นหน้าต่าง Facebook และ refresh ดูครับทุกคน เนี่ยเห็นไหมเขาจะเป็น Facebook แหละ Windows Title มันมันมัน มันแบบมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันจะเปลี่ยนไปแล้ว เผื่อว่าเพื่อนๆเอาไปจัดการข้อมูลมันทำงานยากอะไรแบบนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวคลาสละกัน แต่ว่าถามว่าตัวนี้มันก็ใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ในส่วนของฟังก์ชันคล้ายๆผมผมที่ list มาแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปมาใช้แบบพิมพ์แบบนี้มันลำบากที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่าเนี่ยถ้าใช้แบบพิมพ์อ่ะมันค่อนข้างลำบาก เพราะว่าบางทีเผื่อ Windows เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้แบบผมอะ list title ออกมาแบบเนี้ยมันถึงว่าโปรแกรมจะเปลี่ยนแต่ว่าตรงนี้เขาเขาจะดึงมาให้เรา auto เองนะผมอ่ะทีนี้หลังจากเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมเขาเจอเขาเจอของเราสองหน้าต่างนะครับ ตัวนี้ calculate ทีนี้เราทำไงต่อเขาเจอสองหน้าต่างแล้ว ผมจะให้เขาสองหน้าต่างเนี่ย move move ไปดู move ไปดูด้านบนมุมนี้ดูนะครับ ว่าเขาทำงานได้ไหมครับผม อ่ะ ทีนี้ตรงนี้ผมลบออกแล้วกันนะครับ มันเกะกะ ผมลบไปหมดเลยครับทุกคน อ่ะ โอเค จากนั้นมากดที่ มากดที่ตรงฟังก์ชัน เลือกเป็นฟังก์ชัน แล้วก็ set set window position นะ เพราะว่าเราจะ move window ใช่ไหมครับ เราต้องเลือก set window position ครับ ส่วน window ตรงนี้เลือกเป็นอะไรทุกคนครับ list window ตรงนี้เราไม่ต้องเลือก เราต้องมาใส่ฟังก์ชัน เพราะผมบอกแล้วถ้าเกิดเราเราต้องใช้ list เลยนะทุกคน list อ่ะเขาต้องใช้ array ครับทุกคน อ่า array at นะครับ เราต้องเลือกเป็น array ครับผม array at เนี่ยตรงเนี้ยเราต้องเลือกแล้ว เราจะเลือกเป็น list นะผม list อ่า list window กดโอเค ส่วน index ตรงนี้เราเลือก index ศูนย์นะครับ ตรงนี้ index คืออะไร เนี่ยสังเกต index เขาจะเป็น number number ก็คือตัวเลขนะครับทุกคน index ตรงนี้คืออะไร ถ้าเกิดในทางโปรแกรมเมอร์ ในส่วนของ array index ถ้าเกิดหน้าต่างเราเปิดมา สอง หน้าต่างเห็นไหม